สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมน วนเกษตร วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม แปลงนา ที่ผมทำข้าวนะครับ ที่ปล่อยปลาไปใน กอละกิโล ปลายังไม่ได้จับนะครับ ก็มี ปล่อยปลาทิ้งไว้นะครับ ก็มีการตัดตอข้าวก็มาดูสำรวจดูปลาครับ ก็จะมีปลายังอยู่นะครับ ครับก็จะเห็นปลามันวิ่งกันอยู่นะครับ ยังไม่ทันได้จับนะครับ เพราะว่า ให้มันกินฟางข้าว ที่เราได้เกี่ยวไปแล้วนะครับ ก็ตัดให้เป็นปุ๋ยแล้วก็ให้ปลามันกิน ก็จะเห็นนะครับ ปลามันเริ่มเล่นเล่นน้ำแล้ว ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ที่ตัด ตอข้าวแล้วก็ให้ปลามัน กินแล้วก็เน่าย่อยไปนะครับ ส่วน ผมว่าจะ ดำนา นาปรังนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการใส่ โซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อให้มีแมลงได้ลงมากินให้มันกินบ้างกลางคืนนะครับ แล้วก็มีแหนแดงซึ่งปล่อยใส่ไปในนาข้าวนะครับ ให้มันเป็นปลา นิลปลาตะเพียน ปลาหมอ ปลาหมอแปลงเพศนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเหลือมากเหลือน้อยนะครับ ก็รอติดตามดู ซึ่งอาจจะ จับ เดือนไหนไม่รู้นะครับ ก็ดูว่ามัน ปลามันโตหรือ ผมคิดว่าผมจะ ดำนาใส่เลย ผมจะเอาลอตเตอรี่เอารถไถมาปั่นปั่น ปั่นให้พวกเศษฟางเศษข้าวนี่มัน ย่อยไปด้วยกันแล้วก็จะดำเพราะว่าผมตกกล้า ข้าวเหนียวดำไว้แล้ว ผมจะทำนาปรังข้าวเหนียวดำ แล้วก็ดำไปเลย ดำใส่กับข้าวนี่แหละ ใส่ปลาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ก็จะเลี้ยงไปจนไปถึงเมษา ให้มันครบปีหรือยังไงเราดูกันอีกทีหนึ่ง เพราะในระหว่างที่เราดำข้าวมันก็ยังเป็นอันนี้อยู่เนาะก็สามารถจับปลาได้อยู่ ปล่อยน้ำจับปลาได้อยู่เหมือนกัน ก็ดูเป็นช่วงนะครับ ไม่รู้ว่าจะจับช่วงไหน ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับ สมควรจับได้หรือยัง ครับ ลองคอมเมนต์ดูนะครับ อันนี้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูก็มีลูกมันขึ้นมาก็ค่อนข้างที่จะ ออกลูกใหม่นะครับข้าวเหนียวเขี้ยวงูก็ปล่อยนะครับ ตามยถาเลยแล้วก็ ให้ปลามันกินไป ก็จะเห็น ปลามันเล่นน้ำตุ๊กดิ๊กตุ๊กดิ๊กอยู่นะครับ คือค่อนข้างที่จะ มีปริมาณไม่รู้ว่าจะเยอะจะน้อยแต่ก็มีการขึ้น มันขึ้นมาเล่นน้ำเยอะอยู่นะครับหลายตัวอยู่ ก็ตัวใหญ่ขนาดไหนผมตามที่ผมเปิดน้ำใส่ ปลาหมอแปลงเพศนะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามกับสี่นิ้วนะฮะคือบ่อนี้ไม่ได้ให้อาหาร อาหารปลานะครับเป็นอาหารธรรมชาติ ตาม ที่มันหากินได้ก็คือพวก ตอข้าวแล้วก็ หญ้า หรือจะเป็นวัชพืชต่างๆในในนานี่แหละครับคือเลี้ยงธรรมชาติเลยไม่ได้ให้อาหาร คือไม่ได้ลงทุนเรื่องค่าอาหารนะครับ ก็จะมีแหนแดงที่ผมปล่อยเข้าไปเพิ่งปล่อยนะฮะแหนแดง ก็คิดว่ามันจะ กินนะครับปลามันคงจะกินบ้างแหละปลานิลปลา อ่า สลิดนะครับปลาสลิด ก็ปล่อยลงไป หลายตัวอยู่ครับ ก็คิดว่าจะปล่อยไปอีกสักระยะนะครับดูก่อน ผมไปดูฝั่งนู้นปลาตัวใหญ่นะ ดุกดิกดุกดิกมาเล่นน้ำกัน ฟังแต่เสียงมันมันมันตีน้ำนะ มันก็เยอะแล้วมันเล่นกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็ยังมีปลาอยู่นะครับ คือยังไม่ทันได้จับ ปลา ก็ไม่รู้ว่าจะโตขนาดไหน แต่ระดับน้ำตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ฟุตหนึ่งสามสิบเซน ลึกๆหน่อยก็เกือบสี่สิบเซนห้าสิบเซนครับลึกๆหน่อย เพราะผมเปิดน้ำจากโซลาร์เซลล์ มาเรื่อยๆนะครับถ้ายุบหน่อยก็เปิดมา พาผมจะพาไปดู ตะกร้าที่ผม เพาะข้าวเหนียวดำไว้นะครับไม่รู้ว่าข้าวเหนียวดำขึ้นขนาดไหนแล้วถ้าอันนั้นมันโตสักระยะหนึ่งก็จะเอารถไถมาตี ก็จะดำไปเลยนะครับดำนาไม่ต้องหยอดแล้วดำเลย ไม่ต้องไปประณีตอะไรมากมายครับเพราะว่า บทเรียนรอบที่แล้วได้เห็นแล้วว่า ทำดีมากมันผลตอบแทนมันก็ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็ดำไปเลยดีกว่า ง่ายกว่าไม่ต้องประณีตมาก ครับเห็นนะครับ ไปดู ข้าวกันดีกว่า นี่คือกล้าข้าวเหนียวเหนียวดำนะครับเป็นข้าวเหนียวสีดำเป็นข้าวเหนียวที่ คนภาคอีสานชอบกินเลยแหละ มันอร่อยนะรสชาติมันก็จะไม่แพ้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเหมือนกัน ตอนนี้ผมก็ตกกล้านามาได้ แปลงประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกร่องหนึ่งนะครับร่องที่ผมใส่ต้นไม้ ทำเป็นคลองไส้ไก่ให้ต้นไม้ ก็เปิดน้ำใส่ให้มันชุ่มชื่นเข้าไปถึงต้นไม้นะครับ ก็จะเป็น ตกกล้าเราจะเพื่อจะดำนา ในแปลงนาเล็กของผมนะแล้วก็จะ หยอดดำข้าวตรงนี้ตรงร่องกลางนี่แหละใส่ข้าวเข้าไปช่วงฤดูหน้าแล้งนะครับ ให้ผสมผสานกันไป นี่นะครับ ทำเกษตรพอเพียงนะครับทำเกษตร จะพอเพียงหรือไม่พอเพียงไม่รู้นะครับถือทำคือให้พื้นที่มันคุ้มค่านะครับ เนื้อที่สองไร่ ก็ให้มันคุ้มค่าสำหรับที่ ทำหน้าแล้งก็ทำได้นะครับเพราะเรามีน้ำโซลาร์เซลล์อุดมสมบูรณ์ครับ ไม่จำต้องรอน้ำเขื่อนรอน้ำห้วยใหญ่ๆเหมือนเขาแล้วเราโซลาร์เซลล์เลย เราเปิดแผงโซลาร์เซลล์ก็มีน้ำทันทีฝนตกทุกวัน เมื่อมีแดดนะครับ คาดว่าอีกประมาณสัก เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งปลาก็จะโต อีกหนึ่งเดือนเหมือนกัน ก็รอดูว่าจะทำยังไงต่อนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับมาอัปเดตนะครับสำหรับปลาเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ก็ ยังไม่จับนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง อ้ายแมน วนเกษตรนะครับสวัสดีครับ